สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้าหนาลุงเดอ Channel นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานอาหารเย็นกันที่ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่าไททานิคนะคะ เป็น sit in แล้วก็ Take Away จ้านะคะ ลืมบอกไปนะคะ เรายังอยู่ที่เบลฟาสต์นะคะ เป็นอาหารเย็นมื้อแรกจ้า ด้วยความที่เราหิวกันมากนะคะ สั่งมาหลายอย่างเลยนะคะ ก็จะมีปอเปี๊ยะทอดนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีน่าจะเป็นไก่สะเต๊ะนะคะ ตัวนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนของลุงเดอก็จะสั่งชิปส์มานะคะ เป็นมันฝรั่งทอดนะคะ แล้วก็ลุงเดอจะสั่งผัดกะเพราเป็ดค่ะนะคะ หน้าตาสีสันน่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็แถมด้วยนะคะ ลุงเดอสั่งข้าวผัดมาอีกค่ะเพื่อนๆนะคะ สั่งกันเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าสั่งตอนหิวนะคะ มีข้าวผัดมาอีกกล่องหนึ่งนะคะ ปกติร้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็น Take away นะคะ ก็คือสั่งซื้อไปทานที่บ้าน ส่วนป้าของป้าหนานะคะ โอ้ยเปรี้ยวปากมากเลยค่ะ อยากกินยำแซ่บๆป้าหนาก็เลยสั่งยำทะเลมานะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ด้วยความที่ทางร้านนะคะ เขาเปิดเพลงแล้วป้าหนากลัวว่าจะติดนะคะ ก็เลยป้าหนาก็เลยปิดเสียงนะคะ แล้วก็ใช้เสียงพากย์เอานะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พอดีป้าหนาเพิ่งมาเช็ควิดีโอแล้วก็แบบติดเพลงค่ะนะคะ นี่นะคะ ยำถาดใหญ่เลยนะคะ น่าทานมากๆจ้ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นผัดกะเพราเป็ดของลุงเดอนะคะ ลุงเดอชอบทานเป็ดค่ะ มาทานด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ป้าหนาก็สั่งข้าวสวยมานะคะ กินกับยำค่ะ วันนี้เพิ่งมาถึงนะคะ ก็เลยหากินอะไรที่แบบว่าง่ายๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารไทยเหมือนกันค่ะนะคะ ดูไว้เหมือนกันนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาทานกับป้านาลุงเดอกันเลยนะคะ ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะเช็คบิลนะคะเพื่อนๆ แต่ก็มีน้องที่เป็นพนักงานของคนไทยนะคะน้องเขา friendly มากนะคะ แล้วก็เมาส์มอยกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ